กราบสวัสดีครับ ผม Salmon คุณนะครับตอนนี้ก็อยากพูดไม่ค่อยชัดหน่อยครับ เพราะว่าใส่รีเทนเนอร์ไอ้เหี้ยตอนนี้รีบจัดเลย คือแบบรีบครับ พอดีเพื่อนผมบวชนะครับ แล้วผมต้องกลับจังหวัดเลยจากนนทบุรีไปจังหวัดเลย ดูว่ากี่กิโล 532 โอ้โห มึงดูนั่นสิ 532 กิโล ผมต้องรีบกลับอะเพราะว่างานบวชเพื่อนทั้งคนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปเล่าให้ดู เรื่องมันมีอยู่ว่าอยู่ดีๆ เพื่อนผมมันทักมาว่า เฮ้ยเพื่อนกูจะบวชแล้วนะเว้ย มาเป้ามาเป้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทักมาไม่ถึงอาทิตย์อะถ้าแบบนับอะให้เวลาเตรียมตัวไม่มีครับ ให้เวลาลางานก็ไม่มี คือไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย แต่คือเพื่อนรักผมไง ผมก็ต้องไปไง นั่นแหละคือประเด็น ผมเลยก็ต้องรีบอยู่เนี่ย เหมือนในคลิปเลย แล้วระยะทางที่ผมจะไปก็ 500 กว่ากิโล ผมก็ต้องถ่อจากนนทบุรีตึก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 ไปที่จังหวัดเลย ก็รับชมคลิปกันต่อเลย ไปกัน รถพร้อม แต่คนไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไอ้เหี้ยมึงดูดิสภาพ น้ำขังนองเลย ฝนตกกูขออย่างเดียวว่าฝนอย่าตกเหี้ยถ้าฝนตกนี่คือกูไปช้าลงนะเนี่ย คือแบบไปช้าลงอ่ะไอ้เหี้ยจะถ่ายแบบเป็นระยะระยะก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกัน ผมรีบ ตอนนี้ผมก็อยู่ปั๊มพีทีนะครับ แวะเติมน้ำมัน ก็น้ำมันที่จริงเติมเต็มแล้ว มันยังไม่รี ตอนนี้ผ่านมาเหลืออีก312 กิโล จาก540 หรือ 30 ก็ไม่รู้อ่ะ ผ่านมาแล้ว 2 กิโลดูสภาพกูมึงว่าจะไปทันไหม ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 6 นาที ว่าจะพักรถสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถกูพังเอาไอสัตว์เหี้ยรถจะพังก่อนจะไปถึงนะกูคิดว่า <laughs> พักแป๊บหนึ่งพักรถ พักคนตอนนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ตอนออกมาก็ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มนิดๆละมั้งตอนออกมา ตอนนี้ก็เที่ยงคืนใช่ไหม4 5 6ผ่านมา3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงผ่านไป200 กิโลใช่ปะก็อีก6 ชั่วโมงกว่า ดีที่ฝนมันตกนะ แต่กูผ่านนะฝนหายตกไปแล้ว ดูน้ำยังคลองอยู่เลย เห็นปะเห็นปะแล้วเจอไปจุดหมายที่ต่อไป ตอนนี้ผมก็อยู่ปตท.ภูเรือนะ เป็นปั๊มภูเรือ นี่บรรยากาศดูระยะทางที่กูจะไปต่อเหลืออีก 41 กิโล ถ้าพร้อมแล้วก็ตะกี้นั่งกินอะไรรองท้อง ไม่ได้กินอะไรรองท้องกินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวแต่เลิกงานมา นอนก็ไม่ได้นอนนี่เหี้ยรีบจัดเหลือ 41 กิโลก็ ไปกันไอ้เหี้ยเสียใจว่า เหี้ยตรงนี้เป็นภูหินกองนะเห็นปะข้างหลัง เป็นภูหินกองนะครับ แต่เวลานี้ก็ประมาณ6 โมงแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น โอ้เศร้าอ่ะอุตส่าห์ว่าจะพามาดูวิวแบบ ภูเขาแล้วมีพระอาทิตย์ขึ้นน่ะแม่งพระอาทิตย์เสียบไม่โผล่ สงสัยเพราะจะเป็นฟ้ามันมืดด้วยล่ะดูดิ ฟ้ามันมืดอ่ะเหี้ย โอ้ นะพอเห็นแสงแบบล้ำลิบหลีอยู่แต่เมฆบัง เหี้ยอุตส่าห์แม่งกะให้มันแบบมาถึงนี่ประมาณ6 โมงอ่ะ เราจะได้ดูวิวสวยๆไปตามทางอ่ะเหี้ยเสียก เมฆบังไอ้สัตว์ นี่ทุกคนดูข้างหลังผมนี่ก็เป็นโค้งร้อยศพนะ ดูโค้งร้อยศพ เนี่ย โค้งร้อยศพที่อยู่จังหวัดเลยที่มันดังๆอ่ะ อุตส่าห์มาเส้นนี้ เพื่อจะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูภูเขาแบบเนี้ย เนี่ย อุตส่าห์แบบ ถ่อมาเส้นนี้แม่งมืดชิบหายเลย กูบอกเลยถนนเส้นนี้โคตรมืดอ่ะมาแล้วคุ้มค่าไหมก็ไม่คุ้มไอ้เหี้ยพระอาทิตย์ไม่ขึ้น เมฆแม่งบังหมดเลย มึงดูเมฆดิ โคตรดำไอ้เหี้ยแต่พระอาทิตย์แม่งจะขึ้นแล้วมึงก็บังอยู่นั่นแหละ มึงก็บังอยู่นั่นแหละมันจะขึ้นก็ไม่ให้ปล่อยมันขึ้นมึงดูดิ เป็นไงล่ะบ้านผมมีแต่ภูเขาเหล่ากา <laughs> ภูเขาเหล่ากาของจริงไปแล้ว ถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นก็ไปกันต่อ
อย่าว่าแค่เนี้ย
อะไร
แค่เนี้ย
แม่งเอ้ยลมแหง
แค่หรอ
เฮวะ
จริงดิเพื่อน ยังไม่แรงก็ได้เป้า นี่ก็รีบเกิน
นี่นะจังบ่มีคนดิ
นายกองคารูปอยู่ไหน ฮะเยี่ยมดู
มึงเลี้ยงเพื่อนกูมีเชือนล้าน
Happy birthday อย่างดีอ่ะ วันเกิดอย่างดีอ่ะ
ทุกคนได้กินอะไรปะ นาคบอกว่าเป็นวันเกิดของนาคนะครับวันที่8คือวันเกิดของนาคยังเป็นนาคอยู่นะวันที่9ก็คือได้เป็นพระแล้ววันที่10เข้าพรรษาโอ้โหอะไรมันจะตึงขนาดนั้นตอนแรกกับผมก็จะ happy birthday โดยการอัดคลิปใช่ปะ นาคแม่งเดินไปหากล้องอยู่นั่นหานู่นหานี่ถ่ายรูปให้หน่อยวันเกิดวันเกิด
เอาน้องคนนี้ก็ คอยถือใบแดงเด้อ
<laughs>
เข่งเข่ง พอบอผัดหนึ่ง
แย่แล้ว
เต็ม
กระเด็นอ่ะ
โอ้ยบอเอาไว้นะ
แย่แหละ
มาบ่มีสแกนอยู่ได หมอมีอยู่ เอาไว้นะบ่มีก็พอผูกแขนไว้เอา
ผูกแต่ฝ่ายซื้อก็พอหรอกบ่เป็นหยัง
อย่าสแกนสแกน
ทีนี้ก็ดีพอเหงแล้วก็มาเห็นหน้ากัน
เต็มให้เบอร์แล้วก็ยายอีกแล้ว
เสียไทยเนี่ยน้อง
ได้ แม่อันคุยไปอยู่นั่นนะ กรุงเทพนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้วนี่นะ
ดีกัน
นี่ก็ลามาได้สองมื้อ
หากันไปถ้าของเข้าของเจ้พุ่นถือกันไปถ้าของใดเป็นตายพุ่นกัน สาหารือกัน หากันไปตลอด เป็นเพียงกันไป ดีมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อเรา
ครับ
แล้วเราวันเดียว
ไปไหนรอก่อนจังหน่อย
เออ
เพราะว่าเรา
เบาเลียบกำลังจะมานะ
เอากินข้าวกินน้ำกันนะพี่น้อยเอ้ยไปหากินข้าวได้เด้อ
ครับ ถ้าถามผมว่าทำไมไม่มีถ่ายตอน แห่นาคใช่ปะคือเด็กสองคนที่ยืนข้างกูอะเห็นปะไอเด็กสองคนเนี้ย มันไม่ถ่ายคลิปให้กู กูเลยไม่รู้ว่าจะให้ใครถือกล้องให้ ทีแรกก็จะไปเซิร์งแบบรถหน่อย เดินตามรถก็ได้วะ อย่างน้อยก็ได้เก็บไอ้นั่นอะไอ้ที่เขาโยนกันงานบวชอะนั่นแหละ โอ้โห เลย ไม่ได้เก็บภาพดีๆมาเลย ให้บ่นหน่อยแล้วกันเนาะ ตีตอนแรกก็ว่าจะถ่ายคลิปเต้นแบบมันๆเลย สรุปไม่มีใครถือกล้องให้กู ก็ดูรูปนี้ไปแล้วกันเนาะทุกคน หลวงพี่ผมก็ได้บวชไปเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจำพรรษาอยู่เพิ่งเข้าพรรษามั้ง ถ้าตอนที่ผมกำลังตัดคลิปอยู่ น่าจะเข้าพรรษาแล้วแหละ ก็ ขอให้หลวงพี่เพื่อนนะ หลวงพี่เพื่อนได้บุญเยอะๆในการบวชครั้งนี้นะ แล้วก็ผมก็คิดถึงเพื่อนเสมอแหละ ถึงจะห่างไกลกัน แต่เพื่อนคนนี้ก็เป็น เพื่อนที่ผมรักที่สุด แต่ตอนนี้เขาเป็นหลวงพี่ไปแล้ว ผมก็พูดคำหยาบอะไรก็ขอโทษด้วย นะหลวงพี่ อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแถวบ้านผมนะ ดูบรรยากาศ ว้าว ดูดูดู ไอ้เหี้ยอ่างเก็บน้ำกู แต่น้ำแม่งตื้นไปหน่อย สงสัยหน้าแล้ง ดูดิ แม่งมองไปเห็นดินเลยใสกิ้งอะ แต่ก่อนแบบชอบมาเล่นน้ำแถวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ก็เล่นได้หรือเปล่าน้ำแม่งแห้งลงเยอะเลยอะลดลงเยอะมากจนเห็นแบบพื้นอะดูอะ ดูดิเห็นพื้นเลยอะ เห็นดินเลยอะ เอ้ย เกินไปเปล่าเห็นดินเลยอะก็เป็นไงบรรยากาศบ้านผม บอกแล้วบรรยากาศบ้านกูดีแต่ไม่มีจะแดก เหี้ยขอบ่นหน่อยละกันเหี้ย4 ปีที่กูไม่ได้กลับมาที่นี่อ่ะกูบอกเลย4 ปีที่ไม่ได้มาเหยียบที่เนี่ย เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ถ้ากรุงเทพแม่งแป๊บๆเดี๋ยวเอ้าไอ้นี่แม่งมาจากไหนวะเอ้าไอ้นี่แม่งเคยอยู่ได้วยเหรออย่างเงี้ย มีอะไรให้แปลกตาตลอดแต่ที่นี่คือแบบ เป็นยังไงก็อยู่อย่างนั้น จนกว่าน่าจะเจริญอ่ะ <laughs> กูไม่ได้กลับบ้านมา4 ปีคนผู้ใหญ่แถวแถวผู้คนที่มันแบบอายุเยอะกว่ากูใช่ปะ ที่เป็นผู้ใหญ่แถวบ้านกูอะเขาถามกูเยอะเกินกูไม่อยากถ่ายคลิปแล้วกูมาเล่าเรื่องสาระสูตรตีบไง กูเลยไม่ถ่ายดีกว่า เขาชวนกูไปกินข้าวก็ถามถามถามเพราะว่ากูไม่ได้กลับบ้านมา4 ปีเขาเลยถามเยอะหน่อย อันนี้กูก็หนีออกมาแถวอ่างเก็บน้ำนะ มาพามาดูบรรยากาศ กูบอกเลยโคตรดีงานโคตรดี แถวเนี้ย ดูดูให้ดูก่อน ให้ดูก่อนไปให้ดูก่อนไป นี่ก็จะเป็นอีกจุดนะครับ ตรงที่เราอยู่ตรงตะกี้ ตรงนู่นนะเห็นไหม จะเป็นดินส้มๆอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหมตรงนู่นตอนแรกเรายืนอยู่ตรงนู่นนะ ตอนแรกเรายืนอยู่ตรงนู้นนะทุกคน แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้วิวแบบสวยมาก เดี๋ยวเก็บ insert ให้ดูทุกคน วิวแบบสวยจริงตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้แบบ นานมากอ่ะ นี่ทางขึ้นทางขึ้น นี่มันก็จะมีบันไดขึ้นบันไดลงอย่างนี้ นี่ดู